พูดถึงเกมวันนี้หนะครับ
วันนี้เองจริงๆเราก็โอเคนะครับเกมรูปเกมเราก็ตามที่ซ้อมมานะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยการตัดสินของผู้ตัดสินนะฮะ ค่อนข้างที่จะแบบขัดสายตาคนดูนะครับ เราเองก็โอเคเข้าใจครับบอลคือบอลเมื่อจบ 90 นาทีแล้วเราก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นมาครับผม
แล้วในตอนนี้มี7คะแนน
ครับ 7 คะแนน
นะครับ อยู่อันดับ3หรือ 4ถ้าเลย
4ครับ นี้ 4ครับ
นะครับ คิดว่า
ก็ยังเหลืออีก4แมตช์
อืม
นะฮะ ก็คู่ราชบุรีก็เสมอกันเลยใช่ไหมครับเราเองก็ยังโอเคยังมีโอกาส
อืม
เราเหลือ4แมตช์ครับ
ครับ
แล้วเหลือในบ้านอีก2แมตช์ด้วยฮะ
พูดถึงการเตรียมทีมปีหน้าหน่อยครับว่าพิษณุโลกจะเป็นในแนวทางไหนยังไง ดึงตัวจากไหนมาบ้าง
แน่นอนครับตอนนี้มีคุยสตาฟโค้ชเรียบร้อยหมดแล้วนะครับวันนี้เริ่มมีการ ติดต่อนักเตะแล้วนะฮะจากไทยลีกนะครับแล้วก็จากดิวิชั่น1นะครับมาเสริมจุดอ่อนที่เราเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ยังไงแล้วปีหน้าพิษณุโลกก็จะมาอยู่ตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับถ้าปีนี้ไม่ได้ขึ้นนะฮะ
อืม
ก็จะกลับมา
คือดึงถ้าขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ดึงมาอยู่แล้ว
แน่นอนฮะแน่นอนครับนี่คืออยู่ในแผนของเราอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยเราต้องมีการพัฒนาที่ดีกว่านี้
อืม
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเรารอบแชมเปี้ยนลีกนี้เองเราเองเราก็พบจุดอ่อนเยอะมากนะฮะเราเองก็จะพัฒนาแล้วก็พร้อมที่จะ แก้จุดอ่อนต่างๆ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ